ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับ
อันนี้น้องกันที่ยื่นรีซูเม่พี่มาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พอดีบริษัทพี่ขอ concern เรื่องคนมีประวัติเข้ามาทำงานนะครับ อืมเขากลัวว่าจะเสียภาพลักษณ์ของบริษัท น้องเข้าใจพี่ใช่ไหมครับ
เอ่อ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อกัน สามเดือนก่อนผมอยู่ในสถานพินิจเพราะผมติดยา ตลอดสามเดือนที่ผ่านมา ผมมีเพื่อนเพียงคนเดียว คือมัน
หวัดดี เราจอน
มันเป็นคนพูดมาก
มึงรู้ปะเวลาใบไม้ร่วงเนี่ย มันร่วงด้วยความเร็ว ยี่สิบสาม เซนติเมตรต่อวินาทีเลยนะเว้ย
เฮ้ยกูว่าแฟนกูเริ่มยุ่ยๆแล้วว่ะไปยืมของมึงหน่อยดิ
พูดไม่หยุดเลย
นี่มันก็สี่ปีแล้วนะเว้ย เมื่อไหร่ลุงแกเขาจะออกสักที
นั่นแหละฮะ มันพูดมาก แต่ที่เห็นมันร่าเริงอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันป่วย เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย หมอบอกว่ามันคงอยู่ได้อีกไม่นาน แต่มันยังมีอีกหลายสิ่งที่อยากทำ
เฮ้ย
อะไรวะ
To do list
คืออะไรวะ
สิ่งที่กูอยากทำไง
แล้วมึงไม่ออกไปทำเองอะ
เฮ้ยกัน มึงก็ดูสภาพกูดิ กูคงอยู่ไม่ถึงตอนนั้นหรอกว่ะ ไหนๆมึงก็จะออกละ ช่วยทำแทนกูหน่อยดิ
เอาวะ โดดยาง ใครมันจะไปทำวะ ผมเพิ่งได้รู้ว่าการได้ใช้ชีวิตมันมีความสุขมากขนาดนี้ ผมสามารถมีความสุขได้โดยไม่ต้องกลับไปพึ่งมันอีก เมื่อก่อนเราแย่ขนาดนี้เลยเหรอวะ ที่ผ่านมาโคตรไร้สาระเลยวะ แล้วเราจะกลับไปเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอ ไม่อะ